เศษอาหารในครัวเรือน เศษอาหารในครัวเรือนเนี่ย เรา จะเห็นเนี่ยครับ หนอนแมลงวันลาย เนี่ยครับ อันนี้จากธรรมชาติเขามาวางไข่ของเขาเอง นี่บ่อคอมโพสต์นะครับบ่อ เศษอาหารในครัวเรือนเราก็เอามาใส่ ไปในนี้ นี่ แมลงวันลายเขาก็มาไข่ นะ พอไข่ปุ๊บเขาก็ อาศัยอยู่ในนี้ พอเขากลายเป็นดักแด้ปุ๊บเขาก็ บิน ออกไปสู่ธรรมชาติแล้วก็จับคู่วางไข่กันวนอยู่อย่างเงี้ยครับ งั้นตัวนี้เขาก็จะอยู่กับไส้เดือนนะครับ มีไส้เดือนแล้วก็มีหนอนแมงวันลาย นี้ในส่วนของ การย่อยสลายเนี่ย เขาก็จะกินทุกชนิดแหละครับกินทุกอย่าง นี่เป็นไส้เดือนนะครับ ไส้เดือน เขาจะอยู่ด้วยกันระหว่างหนอนแมลงวันลายกับไส้เดือน ที่เห็นเนี่ย ตรงนี้คือหนอนแมลงวันลาย
พี่มีไหมอะครับเพื่อนๆไว้ละอ่อน
ฝั่งโน้นก็เป็นไส้เดือน นี่คือหนอนแมลงวันลาย เนี่ยอยู่ในนี้
ใช่ครับใช่ครับ ทำไมมีคุ้งจี
เพราะฉะนั้น ตัวนี้ถ้าเกิดเราใส่เข้าไปแล้วก็ไม่เอาขุยมะพร้าวหมักใส่ลงไปเนี่ยมันก็จะเหม็นนะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นขุยมะพร้าวหมักเนี่ยเราก็หมัก จุลินทรีย์จากหนอนแมลงวันลาย มันก็จะ ไม่มีกลิ่นแล้วก็ลดน้ำไปด้วยนะครับ
ผมจะบอก ไอ้นี่ครับ นี่ คือมันจะเหม็นนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็มีประโยชน์
พอเราใส่ขยะอาหารลงไปแล้วเราก็ โรยด้วย
บางอยากลด
เชิญครับ เชิญด้วยโรยด้วยอะไรครับขุยมะพร้าวหมักจุลินทรีย์
ใช่ครับ
ขุยมะพร้าวหมัก
พ่อครับก็ยังไม่จะรู้
ขุยมะพร้าวหมักจุลินทรีย์
พ่อครับเราจะปลูกต้นแตงโมบนใส่ผลมะพร้าววันนี้แหละครับ
ได้ครับเนี่ย ทำไมเราต้องเอาขุยมะพร้าวหมักจุลินทรีย์กบเศษอาหารพวกนี้ล่ะครับ
เพราะว่า
ไม่ให้มีกลิ่น
เดี๋ยว ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็หนอนแมลงวันลายก็จะมาไข่ แล้วไส้เดือนก็จะ อยู่อาศัย แล้วตัวนี้ก็จะย่อยสลายกลายเป็นคอมโพสต์หรือปุ๋ยหมัก ใส่ขี้วัวก็ได้ใส่ขี้ไส้เดือนก็ได้กบแบบนี้ครับ
นะครับ
แต่ถ้าใส่เฉพาะขุยมะพร้าวแล้ว ไม่หมักนี่มันก็จะไม่ค่อยย่อยนะเพราะว่ามัน ไม่มีจุลินทรีย์ต้องเป็นขุยมะพร้าวที่หมักจุลินทรีย์แล้วอย่างนี้ก็รดน้ำครับ
น้องอยากรู้เองอะครับ
รดน้ำครับ
ยกงานทำไมไม่ยกกับป๊อกกี้ดีกว่าล่ะป๊อกกี้มันหนัก อยากเจอปืน
รดน้ำครับ
นะครับ ค่อย
คุมไว้กัน
เชื้อโรคครับ
แมลงวันบ้านมาไข่กันกลิ่นด้วย
ใช่ครับการกิจ
กันกลิ่น ในนี้ก็จะมี หนอนแมลงวันลายอาศัยอยู่กินอาหารกินเศษอาหารแล้วก็ ถ่ายมูลออกมาเป็นจุลินทรีย์มีไส้เดือนด้วย หนอนแมลงวันลายตัวใหม่ก็จะมาวางไข่เพิ่ม เสร็จแล้วเขาก็บิน กลายเป็นดักแด้ก็บินออกไปพอบินออกไปปุ๊บก็ ไปวางไข่ธรรมชาติแล้วก็หรือมาวางตามบ่อ คอมโพสอย่างนี้อีกก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยครับ ทีนี้ตัวนี้พอย่อยปุ๊บ ก็เอาไปนู่นครับ เอาไปเป็น วัสดุปลูก พอเราย้ายไปติดดักแด้หรือติดตัวแมลงวันลายไป มันก็จะไปบินออกที่กระถางหรือที่แปลงปลูกแล้วก็เข้าสู่ธรรมชาติไปอันนี้ก็เป็นนิเวศอย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ ทำเป็นบ่อ คอมโพสในบ้าน ส่วนถ้า เราจะเอาไปใส่ต้นไม้ทำปุ๋ยสดก็ทำได้นะครับทำแบบนี้ ฝั่งโน้น นี่ครับ เราก็เอาไอ้นี่กลบมันนิดหนึ่ง ไม่งั้นแมงวันแมงหวี่มันก็จะมาตอม เรามาดู อย่างนี้เรา นี่ครับ ใส่ เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็น ปุ๋ย นะครับย่อยสลายกลายเป็นธาตุอาหารปุ๋ยได้ใส่เยอะนะครับใส่เยอะมันจะตายเพราะมันร้อน
ในน้ำเหรอคะ
มันย่อยสลายแล้วมันจะร้อนทำให้พืชตายแต่ว่าใส่น้อยๆอยู่สักฝั่งหนึ่งอย่างเงี้ยพอได้แล้วก็รดน้ำ เสร็จแล้วก็รดตรงนู้นนะครับฝั่งนู้น นู้นครับ ใช่ คือพอมันย่อยสลายมันก็กลายเป็นปุ๋ย พืชก็ ดูดซึมกินแล้วก็เจริญเติบโต เราก็ไม่ต้องเอาเศษอาหารไปทิ้งถังขยะ เทศบาลก็ไม่ต้องมาเก็บ ก็ย่อยสลายในบ้านเราได้
เทศบาลอะไรอ่ะ
เทศบาลที่เป็นรถขยะสีเหลืองนะครับ โอเคครับพี่มี ขอบคุณนะครับที่มาช่วยรดน้ำนะครับ
ถ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแต่ถ้าเทศบาลมาเก็บเยอะ แล้วเทศบาลเขาก็จะเหนื่อยครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ